สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพอกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเขานะครับเนาะ วันนี้พาพี่พน้องมากินส้มตำครับส้มตำขนมจีนนี่ มีปลาเค็มพร้อมนี่ปลาเค็มปลาเค็มทอดดอก ผักก็มีผักกาดขาวผักไอ้ปังนี่แหละบักเขือนี่แหละมาชมบรรยากาศนอกบ้านเลยนะครับเนาะอากาศเย็นๆโต้ลมหนาวหน่อยมื้อนี้ <laughs> มากินกันเลยครับ ไก่ทอดนะครับถนัดว่าถนัดไอ้นี่เอาเอาเอา ให้เจ้าที่เจ้าทางนักหน่อยก่อน ให้ปัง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 นี่เด้อครับเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เอามากินกับลูกกับหลานให้ปัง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  ส้มตำปูปลาร้า ลมแห้ง มากินโตลมหนาวในหลังบ้าน อืม กินติดมือเลยแท้ เลยตำซัวเนาะ เอาแก้มเอา ขนมจีน อืมมันว่างอยู่หลาย
หลังบ้านก็เย็นเย็นเนาะ
เอา คนเดียวกันเนี่ย
นี่
ขนมจีนแช่ตู้เย็นไว้บ่ไข่เป็นเส้น
นี่ก่อนเพิ่นบ่ถนัดมือเลยจ้าเด้อ นี่เขาเอิ้นอีสานคนประจีนบ่แม่นอีสานโดยตรงก็เลยใส่มือบ่บ่ค่อยเป็นเนาะเพราะบ้านเพิ่นบ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวกันเพิ่นกินข้าวเจ้ากัน ไปกินกันนี่ก่อนเด้อจ้า พ้อกันกับช่องน้องนะจ้าเหมือนเก่าเนาะจ้าเนาะน้องก็บ่ได้เข้านำดอกจ้าเพราะว่าให้เพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นคิดยาก ลมก็ดีดีจ้ะหลังบ้านนี่ร่มเย็นสบายสบายจ้ะ
มาเถอะครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน อืม ที่ก็น้อยดกดกอืม
<laughs> จะเอาพริกมากัดมันไม่เผ็ดมันเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งสม
เปรี้ยวเลยพี่ บีบมะนาวเพลินเหรอ ไล่ลูกน้องเลยนะ ลูกน้องบินว่อน
อืม ลองผักปังดู
เสียงไก่ขันได้จ้าเด้อไก่ขันกลางเว้นจ้า
ว้ายเผ็ดขนาด นะ เอาคำนี้คำสุดท้ายแล้วครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดเผ็ด คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ โอ้กินบ่เบิด